ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาอธิบายเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับผม แก้ปัญหาเร่งด่วนตาม PADA 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ด้านความมั่นคงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึงพุทธศักราช 2565 จากที่ลงทะเบียนกพไว้ เป็นผลลบนะครับ อันนี้มาเริ่มปรับเปลี่ยนโครงข่ายและปรับ นี่ใหม่นะครับ ในปีพุทธศักราช 2566 ครับ ส่วนที่1นะครับคือความเข้าใจเกี่ยวกับการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ สองหลักการดำเนินการสื่อสารมีความสามารถ ทั้งด้านนโยบายและทรัพยากร ขีดจำกัดทางการทหารในการสื่อสาร การเข้าใจ สภาพแวดล้อมในการสื่อสารและเป็นการประเมินผลนะครับ ต่อไป 2.5 คือขีดความสามารถของการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ ขีดความสามารถหลัก ขีดความสามารถสนับสนุน และก็ขีดความสามารถที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวโยง เป็นบูรณาการร่วมพื้นที่นะครับ ส่วนที่ 3 คือส่วนของกระบวนการการสื่อสาร การกำหนดความชัดเจน เจตนารมณ์ของผู้นำหรือผู้บริหารระดับสูง การกำหนดวัตถุประสงค์ การสำรวจสภาพแวดล้อม การกำหนดทำความเข้าใจเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมาย การวางรูปแบบ การกำหนดปัจจัยแห่งความสำเร็จ การประเมินผล และลำดับที่ 3 จะเป็นด้านเกี่ยวกับการพัฒนาขีดความสามารถด้านการสื่อสาร 3 ประการ การปฏิบัติ <laughs> ขออนุญาตครับ การปฏิบัติการด้านการข่าวสาร กิจการสาธารณะ การสนับสนุนด้านการป้องกันประเทศสำหรับการทูตสาธารณะ ดำเนินการบูรณาการร่วม การเทคโนโลยีในการสื่อสารระดับยุทธวิธี ยุทธการ สงครามแห่งทัศนคติ ความน่าเชื่อถือ เสรีภาพในการดำเนินการยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อประเด็น ความมั่นคงและการป้องกันประเทศ ความสำคัญ ความเครื่องมือวิธีการสื่อสารในยุคโลกาภิวัตน์ หลากหลายช่องทาง มีความรวดเร็ว เช่น การสื่อสารผ่าน Facebook Twitter Inbox หรือ Google สิ่งสำคัญนะครับสำหรับการสื่อสาร ผู้วางนโยบาย เจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสาร การวางแผน ระดับของการสื่อสาร และก็การข่าว การใช้ระบบและการทำงานร่วมกันในการสื่อสาร การดำเนินการเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการป้องกันความมั่นคงของประเทศ โดยการสร้างอิทธิพลต่อทัศนคติพฤติกรรมของบุคคลกลุ่ม บุคคลและรัฐ ส่วนที่ 2 คือหลักการสื่อสารทางยุทธศาสตร์เป็นการขับเคลื่อนด้วยผู้นำหรือภาวะผู้นำ ความน่าเชื่อถือ ความเข้าใจ การสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความแพร่หลาย ความมีเอกภาพในความพยายาม การมุ่งมั่น ติดตามผลลัพธ์ การตอบสนองที่ถูกต้องรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ ความต่อเนื่อง ความไว้เนื้อเชื่อใจ และ การเตรียมความพร้อม อันนี้ส่วนขยายนะครับ ด้านนโยบายและทรัพยากรในมิติ ของ ความมั่นคงและการป้องกันประเทศ มีกระทรวงกลาโหม เป็นหน่วยดำเนินการ กรรมวิธีการสื่อสารและการประเมินในองค์กรรวมถึงเป็นหน่วยงานซึ่งพัฒนาโดยโครงการ แผนนโยบายและข่าวสาร และใจความของการสื่อสารคืออาศัยการพัฒนาเครื่องมือความร่วมมือ การฝึกอบรมริเริ่มการศึกษาอื่นๆ ร่วมกับงานภายใต้การดำเนินงานของรัฐบาล มี2ประการนะครับ คือการดำเนินงานด้านความมั่นคง และก็ขีดความสามารถด้านการทหาร สามารถสนับสนุนผลประโยชน์แห่งชาติ การสร้างความมั่นคง การสร้างความเข้าใจ ความตระหนักในระดับประเทศ อาศัยการพูด ท่าที การกระทำ เพื่อเสริมสร้าง ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนผ่านวิธีการ ปฏิบัติการ ข่าวสาร การปลุกเร้า ซักซ้อม สิ่งที่เผยแพร่ออกไป ความสอดคล้อง คำอธิบายรูปแบบหลักมีความเชื่อมโยงระดับยุทธศาสตร์ถือ เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ได้คำจำกัดความที่มีความชัดเจนของหน่วยงานด้านความมั่นคง ความพยายามของรัฐบาลในการปฏิบัติมุ่งทำความเข้าใจและปฏิบัติต่อเป้าหมายสำคัญเพื่อเสริมสร้าง หรือรักษาสภาวะการ เงื่อนไขสนับสนุนผลประโยชน์นโยบายและ วัตถุประสงค์ของรัฐบาลโดยอาศัยการใช้โครงการแผนงาน หัวข้อข้อความที่ประสานสอดคล้องกัน การปฏิบัติทุกส่วนในมิติกำลังอำนาจ แห่งชาติเพื่อสร้างผลกระทบต่อทัศนคติและพฤติกรรมของเป้าหมาย การพัฒนาแนวทางการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย การใช้ระบบและการทำงานร่วมกันในการสื่อสารเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการป้องกันความมั่นคง ของประเทศสร้างพฤติกรรมของบุคคล กลุ่มบุคคลและรัฐ โดยมีโครงการแผนงานและ หลักทรงงานตามรอยเบื้องยุคลบาท ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนผมทำอยู่ในด้านของนโยบายและทรัพยากรนะครับ เกี่ยวกับวิชาการด้านอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว ที่ลงทะเบียนกพ.กิจการพลเรือน ในมิติของความมั่นคงนะครับ และการป้องกันประเทศมีกระทรวงกลาโหม เป็นหน่วยดำเนินการวิธีการสื่อสารในองค์กร เป็นหน่วยซึ่งพัฒนาโครงการแผนนโยบายข่าวสารและใจความของการสื่อสาร อาศัยการพัฒนาเครื่องมือภายใต้การดำเนินงานของรัฐบาลอย่างสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อสะท้อนวัตถุประสงค์ ยุทธศาสตร์ ร่วมของรัฐบาลปรับปรุงการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ภายในขอบเขตความรับผิดชอบ ร่างหลักนิยมกองทัพไทยในแต่ละส่วนวิธีการปฏิบัติการสื่อสาร มีทุกหน่วยงานสามารถบูรณาการใช้ทรัพยากรต่างๆสำหรับการดำเนินงานทางยุทธศาสตร์อย่าง สอดประสานกันตั้งแต่ระดับกระทรวงกลาโหม จนถึงระดับชาติเป็นเครื่องมือของผู้นำและผู้บังคับบัญชาและเป็นคนริเริ่มสื่อสารออกมาในรูปแบบที่เป็นรูปแบบปฏิบัติการการ เป็นรูปธรรมมากกว่าเป็นคำพูด ส่วนสำคัญทั้งในด้านข้อมูลข่าวสารสนับสนุนด้านนโยบายยุทธศาสตร์ที่ดีมักจะถูกสร้างจากความ คิด หลักใหญ่เพียงหนึ่งเดียวหรือการรวบรวมแนวคิดที่มีความสอดคล้อง มีจุดมุ่งหมายร่วมกันรวมถึงมีเหตุผลในการสนับสนุนนะครับ อย่างชัดเจนและเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพจำเป็นอาศัยการสื่อสารอย่างทัน ท่วงทีด้วยการป้องกันประเทศ มีส่วนช่วยในการสื่อสารประกอบด้วยกิจการสาธารณะการปฏิบัติการ ด้านการข่าวและกระทรวง และกลาโหมสนับสนุนต่อการทูตสาธารณะ ข่าวสารทางทัศนะ และการทูตทางทหาร ที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมของข่าวสาร ที่แผ่ขยายไปทั่วโลก กระทรวงกลาโหมจำเป็นต้องเชื่อมโยงกระบวนการกับหน่วยงานอื่นๆ ของรัฐบาลอย่างปราณีตขออนุญาตครับปราณีตพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ข้อความหรือภาพและการปฏิบัติถือเป็นสิ่งสำคัญมากต่อการบรรลุภารกิจ ยังรวมถึงที่อยู่นอกขอบเขตของกระทรวงกลาโหม อยู่ภายใต้ของ ความควบคุมโดยตรงของผู้บัญชาการกำลังรบ ร่วมพยายามปรับและประยุกต์ข้อความ ภาพและการปฏิบัติแต่ละระดับภายในพื้นที่ปฏิบัติการให้เหมาะสม ครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ จะเป็น สภาวะนะครับคือการเข้าใจสภาพแวดล้อมในการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ว่าตัวบุคคลมีความเข้าใจสภาพพื้นที่การสื่อสารด้านการสื่อสารในการเชื่อมโยง ข้อมูลข่าวสารต่างๆและเห็น ข้อแตกต่าง ให้ความคิดเห็นกันอย่างไรทันท่วงทีและ เป็น เชิงวิพากษ์วิจารณ์หรือเชิงการทำงาน ที่ประสานงานสอดคล้องเชื่อมโยงกัน ไม่ใช่เป็นการเอาชนะกัน เพื่อเป็นการปรับปรุงปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน การเข้าใจสภาพแวดล้อมในการสื่อสารนะครับสภาพแวดล้อมมีความสำคัญเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติโดยเฉพาะ ผู้นำ ผู้บัญชาการกำลังรบ ร่วมหรือ ฝ่ายเสนาธิการ ต้องพยายามทำความเข้าใจว่าประชาชนคิดยังไง จะเข้าใจสภาพแวดล้อม ทางยุทธศาสตร์ได้อย่างไรเหตุใดอาจต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของข่าวสารในมิติของข่าวสารและการรับรู้ เพื่อปรับระบบสังคม การเมืองเศรษฐกิจ ผู้นำหรือผู้บัญชาการต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้มีความซับซ้อน เป้าหมายที่มีอยู่เดิมคือลักษณะทางวัฒนธรรมรูปแบบการตอบสนองประเมินอคติของเป้าหมาย รูปแบบการตอบสนองสิ่งเร้า แรงจูงใจมีการแข่งขันทาง สัญญาณการเชื่อมต่อไปทั่วโลก การเข้าถึงสภาพแวดล้อม ของข่าวสารในมิติการรับรู้ ที่มากขึ้นและการวางแผนปฏิบัติในมิติการรับรู้อาจต้องอาศัย ความชำนาญและ ความชำนาญเฉพาะด้านในสภาวะที่ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม ไม่ตามแบบอาจจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุน จากภาคประชาชน เพื่อเป็นจุดศูนย์ สมดุล ให้เกิดความเข้าใจกระบวนการรับรู้ถือเป็นสิ่งสำคัญ การประเมินผลการวัดผลความก้าวหน้าในการปฏิบัติให้บรรลุภารกิจตามเป้าหมายที่วางไว้ ช่วยในการแสวงหาให้บรรลุวัตถุประสงค์ อาทิการป้องกันและการปราบปรามการก่อความไม่สงบ หากพิจารณาข้อเท็จจริงการรบและการทัพสามารถพ่ายแพ้ได้ในมิติการรับรู้ ยิ่งทวี บทบาทสำคัญ เกี่ยวกับการสื่อสารทางยุทธศาสตร์มีจุดมุ่งหมายตอบสนองความคิดได้เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมาก ขีดความสามารถของการสื่อสารทางยุทธศาสตร์แบ่งได้เป็น 3 กลุ่มนะครับ คือได้แก่กลุ่ม ขีดความสามารถหลัก ขีดความสามารถสนับสนุน และขีดความสามารถที่เกี่ยวข้อง ขีดความสามารถหลักทาง เลือกการป้องกัน การปราบปรามที่อ่อนตัวเป็นการปฏิบัติที่วางแผนได้ ล่วงหน้ามีการปรับอย่างระมัดระวังเพื่อส่งสัญญาณ ความชอบธรรมของฝ่ายเราและสร้างอิทธิพลของฝ่ายตรงข้ามจุดประสงค์พื้นฐานทำประเด็นไปสู่การแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วโดยไม่มีการขัดแย้งกันด้วย อาวุธ สามารถกำหนดขึ้นเพื่อตักเตือน ปฏิบัติก่อนวิกฤต การณ์จะเกิดขึ้นเพื่อขัดขวาง การรุกราน ที่อ่อนตัวถูกพัฒนาแต่ละอย่างของพลังอำนาจแห่งชาติทั้งทางการทูต ทางข่าวสารทางทหาร และเศรษฐกิจพลังอำนาจเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์อย่างรวดเร็วแสดงขอบเขตที่ กว้างขวางของเส้นทางการตอบสนองที่เกี่ยวพันกัน การแสดงกำลังเจตนาเพื่อการ แก้ปัญหาของชาติเป็นการปฏิบัติร่วมถึง ปรากฏการณ์ของกำลังทหารที่ ถอดชนวนสถานการณ์ต่อผลประโยชน์ของชาติยังเน้นการใช้ทหารเข้าทำการรบในการปฏิบัติการผสม ชาตินะครับข่าวสารทางทัศนะนะครับเป็นสื่อเกี่ยวกับการเห็นต่างๆ ที่มีหรือไม่มีเสียงโดยทั่วไป ประกอบด้วยการถ่ายภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวศิลปะกราฟิกอุปกรณ์ช่วยในการเห็นการแสดง เครื่องฉายภาพทึบแสงโดยหน้าที่ข่าวสารทางทัศนะ ที่กว้างขวางที่ได้มาจากแหล่งข่าวหลายชนิด รวมถึงระบบในอากาศ ที่ไม่มีคนประจำทรัพยากรข่าวกรอง กล้องถ่ายภาพระบบอาวุธองค์กร กระจายเสียงทางทหารกิจการสาธารณะอาศัยผลิต ข่าวสารทางสาธารณะจากแหล่งข่าวเพื่อทำให้ภารกิจสำเร็จ หนึ่งคือการปฏิบัติการข่าวสารคือสนธิกำลังขีดความสามารถอย่างประสานสอดคล้อง <coughs> ผลกระทบต่อข่าวสารระบบข่าวสาร อย่างของฝ่ายตรงข้ามและป้องกันข่าวสารและระบบข่าวสารของฝ่ายเราในขณะเดียวกันมุ่งต่อ สภาวะแวดล้อมของข่าวสารทั้งมิติทางกายภาพทางข่าวสารและการรับรู้ ต่อไปขีดความสามารถการปฏิบัติ การข่าวการสนับสนุนนะครับโดยตรงการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ กิจการสาธารณะ การปฏิบัติการจิตวิทยา การปฏิบัติการระหว่างพลเรือนกับทหาร กลาโหมสนับสนุนต่อการทูตสาธารณะการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การปฏิบัติการเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การโจมตีทางวัตถุ ขีดความสามารถเกี่ยวข้องคือสังคมออนไลน์ โครงข่ายการสร้างที่มีการตอบสนองทางสังคมได้หลายทิศทางเป็นโครง ร่างทางสังคมนะครับและอินเทอร์เน็ตการสร้างสื่อโดยทุกคนเพื่อทุกคนสังคมทางออนไลน์ที่มีผู้ใช้เป็นผู้สื่อสาร เขียนเล่าเนื้อหาเรื่องราวประสบการณ์บทความรูปภาพและวิดีโอผู้ใช้ เขียน ขึ้นทำขึ้นเอง พบเจอจากสื่ออื่นนำมาแบ่งปันให้กับผู้อื่น ในเครือข่ายของตนผ่านทางเว็บไซต์ที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ความเชื่อมั่นผันแปร ไปตั้งแต่ คนทั่วไปสามารถผลิตสื่อโดยไม่จำเป็นต้องหาข้อมูลอ้างอิงจนถึงผู้มีชื่อเสียงค้นคว้าก่อนนำสื่อ ส่วนที่3คือกระบวนการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ที่กล่าวมาส่วนที่1เป็นการพิจารณาความเชื่อมโยงระหว่างนโยบายและยุทธศาสตร์และพลังอำนาจ กล่าวสั้นๆว่านโยบาย เป็นตัวควบคุมผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการในขณะที่ยุทธศาสตร์เป็นตัวกำหนดสมดุลระหว่างแนวทางและวิธีการเป็นการอธิบาย สิ่งที่จำเป็นและวิธีการทำให้บรรลุผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์ไปพร้อมๆกัน การสื่อสารทางยุทธศาสตร์ในด้านความมั่นคงนะครับแสดงไว้ในส่วนที่1คือทำให้เข้าใจถึงแก่นแนวคิด กลยุทธ์การวางแผนในภาพกว้างและวิธีที่หยิบไปใช้ในกรอบการทำงานของผลลัพธ์สุดท้ายแนวทางวิธีการโดยใช้หัวข้อการขับเคลื่อนผลประโยชน์แห่งชาติที่ต้องการโดยใช้ทุกวิถีทางในการสื่อสารด้านความมั่นคง เพื่อสร้างอิทธิพล วิธีการเส้นทางทำให้เกิดผลกระทบต่อทัศนคติพฤติกรรมของประชาชนโดยมีผลลัพธ์สุดท้ายคือการขับเคลื่อนผลประโยชน์แห่งชาติเป็นตัวแปร ในการกำหนด ยุทธศาสตร์แนวคิดให้เห็นว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมจำเป็นต้องถูกจัดระเบียบสามารถดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกันตามเป้าหมายในยุทธศาสตร์ วิธีการนะครับการสื่อสารในมิติความมั่นคงจะอาศัยคำพูดหรือภาพและการกระทำประกอบเช่นการสื่อสารในรูปแบบข้อความ ภาพที่ส่งออกไปนั้นผู้รับสารสามารถรับรู้เข้าใจข้อความนั้นได้ผู้รับ สารสำคัญที่เราต้องพิจารณา เส้นทางการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้สร้างผลกระทบต่อทัศนคติพฤติกรรมเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายมุ่งเน้นไปที่ธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงจากการใช้ความรุนแรงไปสู่ความ น่าจะเป็นภาพรวมโดยการถูกนำไปใช้ ช่วงการเริ่มต้นของการพัฒนาระหว่างการวางแผนสำหรับการปฏิบัติการต่างๆส่วนประกอบสำคัญในการทำงานหรือดำเนินการเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางในการประเมินภาพรวมโดยเฉพาะ เรื่องจริยธรรมคุณธรรม หน่วยงานองค์กรภาครัฐบุคลากร ใช้ปัญหาในการวัดผล จึง ผมจึงใช้เรื่องยาเสพติดนะครับเพื่อดำเนินการพิจารณาเห็นชัดเจนด้านทัศนคติ และ วัฒนธรรม จริยธรรมสังคมที่ดีที่สุด ผมก็เอาแนวทางของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับมาเป็นแนวทางเพื่อดูประเมินในด้านนี้ในภาพรวมที่เห็นชัด หลายๆอย่าง ที่นำ เรื่องนี้ยกมาเพราะถิ่นที่อยู่ที่อาศัย ก็เป็นปัจจัยหลัก ที่คนส่วนใหญ่ในสังคม เป็นประเด็นที่อคติ กระบวนการสื่อสารทางยุทธศาสตร์นะครับต้องอาศัย ขั้นตอนสำคัญให้เกิดประโยชน์สูงสุดประกอบด้วย7ประการนะครับการกำหนดความชัดเจนเจตนารมณ์ของผู้นำหรือผู้บริหารสูงสุด หรือผู้บริหารระดับสูง2คือการกำหนดวัตถุประสงค์ของการสื่อสารทางยุทธศาสตร์3คือการสำรวจสภาวะแวดล้อมนะครับ4คือการกำหนดและทำความเข้าใจเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมาย5การวางรูปแบบ6การกำหนดปัจจัยแห่งความสำเร็จ การประเมินผล แกน x แกน y แกน z ความจริงมีหลายมิติ ครับผม การกำหนดความชัดเจนของผู้นำหรือผู้บริหารผู้นำหรือผู้บัญชาการระดับสูง ควรนำนโยบายทิศทางดำเนินงาน อย่างชัดเจนเหมือนตามที่เคยผม ส่วนตัวได้ขึ้นไปอบรมตอนปี61นะครับ เพื่อให้ปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงจุดมุ่งหมาย ให้สามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ในการสื่อสารได้อย่างถ่องแท้ และทุกฝ่ายปฏิบัติงานในทิศทาง จนบรรลุผลสำเร็จอย่างไรก็ตาม ก่อนการดำเนินการทางยุทธศาสตร์โดยผู้นำนั้นต้องมีการวางแผนการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่าง ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแนวทางความเป็นไปได้ที่บรรลุ วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด การกำหนดในการดำเนินการประเด็นใดประเด็นหนึ่งให้เกิดความชัดเจนในการพิจารณาสถานการณ์กลุ่มเป้าหมายการกำหนดวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์มีทั้งหมด3ระดับนะครับวัตถุประสงค์ระดับยุทธศาสตร์เพื่อให้ผู้นำฝ่ายตรงข้ามเกิดการรับรู้เข้าใจจนกระทั่ง ตกลงใจตัดสินใจ ตามวัตถุประสงค์ของฝ่ายเรา เพื่อทำให้เกิดผลกระทบต่อการวางแผนระดับผู้บังคับบัญชา พื้นที่หรือกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้าม ด้านการทหาร เพื่อทำให้มีผลต่อการปฏิบัติในระดับหน่วยปฏิบัติการในสนามของฝ่ายตรงข้าม การสำรวจสภาพแวดล้อมการเข้าใจสถานการณ์อย่างลึกซึ้งโดยอาศัยศาสตร์การข่าวการรวบรวมข่าวสารวิเคราะห์สถานการณ์เฉพาะการ เข้าใจผลกระทบซึ่งกันและกันในทุกมิติทั้งในมิติการเมือง การทหารเศรษฐกิจสังคมข่าวสารโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงระบบที่เกี่ยวข้องอาศัยการรับรู้สภาพแวดล้อมของฝ่ายเราและ ฝ่ายตรงข้ามว่ามีลักษณะทางกายภาพบุคคล และความรู้สึกนึกคิดทัศนคติต่อเรื่องต่างๆอย่างไรนำเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ข่าว การดำเนินการวิธีประกอบการวิเคราะห์การประเมินคุณค่าการตีความข้อมูลนะครับการกระจายข้อมูลจนกระทั่งนำไปสู่การกำหนดแผนนะครับกำหนดพื้นที่และกลุ่มเป้าหมาย ทั้งหมดจะมี3ฝ่ายนะครับฝ่ายเราฝ่ายเป็นกลางและฝ่ายตรงข้ามนะครับผู้นำต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ความสลับซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งลักษณะพิเศษทางวัฒนธรรมรูปแบบการจูงใจการรับรู้การตอบสนองต่อสิ่งเร้าผันแปรอยู่หลายมิติหลายปัจจัยอาทิ เช่นวัฒนธรรม ท้องถิ่น สถานการณ์วิธีการเครื่องมือที่ใช้และผลกระทบที่ใช้ เพื่อนำไปสู่การตกลงปลงใจรูปแบบของการบัญชาการการควบคุมสนับสนุนให้เกิดการได้เปรียบ อาศัยผู้เชี่ยวชาญเนื้อหาเข้าใจมุมมองทางวัฒนธรรม ทางภาษาศาสนาและการเมืองเศรษฐกิจ พื้นที่เป้าหมาย ซึ่งช่วยเหลือ ผู้วิเคราะห์วางแผนได้ ผมส่วนตัวทำงานด้านนโยบายและแผนวิชาการนะครับ การกำหนดความเข้าใจเป้าหมายและกลุ่มเป้าหมายพิจารณาเป้าหมายเกี่ยวข้องทั้งหมด โดยภาพรวม ส่วนตัวเคยอันนี้ส่วนตัวนะครับเคยเป็น ทหารผลัด158แล้วก็เป็นครูฝึกทหารใหม่ และฝึก10 ตรีกองประจำการแล้วไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่กรมนภาค4ส่วนหน้านะครับแล้วก็ขึ้นไปกรุงเทพมหานคร ศูนย์ราชการ ผมก็ลงทะเบียนทิ้งไว้ที่บ้าน ในข้อมูล ของ PADA ตั้งแต่ปีก่อนจะขึ้นไป ทำงานที่กรุงเทพ อธิบายคร่าวๆ ครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ